สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับนางลิกันทรลักษ์คนผู้ไฮคือเก่าค่ะนางลิก็ขอขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้นางลินางลิฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด Subscribe เสียงดังๆเลยค่ะมานิ่งมานองมานิ่งมานองมานิ่งมานองค่ะ มื้อนี้นางลิก็มี ต้มหอยนากินกับ ราดมะพริกนะคะ ราดมะพริกรสเด็ดเผ็ดๆน้ำจิ้ม มะพริก100 เม็ดค่ะพี่ๆนี่ ก็มีแบบว่า เทลงไปเลยค่ะแบบแดงๆให้เห็นเลยค่ะนี่ค่ะ เผ็ดค่ะ เผ็ดจวดจาดมากเลยค่ะมีข้าวเหนียวค่ะมื้อนี้ ไปได้ข้าวเหนียวมาไปซื้อมานะคะ ก็อย่าบอกไรห่างผักนางลิก็มีหลายๆค่ะพี่ๆมื้อนี้นี่ค่ะผักเยอะๆเหมือนเดิมค่ะ หน่วยใหญ่ๆค่ะ หอยนาราดหมักพริกรสเด็ดเนาะค่ะ เบิ่งติล่ะค่ะ เนื้อของหมูหอย100 เม็ด เผ็ดอีหลีนะคะพี่ๆ100 เม็ด ไม่ใช่เล่นๆนะคะ ฮ้อนมากค่ะนั่งอยู่ในครัวอีกคือเก่าค่ะ นี่ค่ะ ผักก็เยอะๆคือเก่าค่ะพี่ๆ หอยนาค่ะ แซ่บ พริก100 เม็ดมึงได้หรอ มีแต่ไข่ๆเลยค่ะ แซ่บมากเลยค่ะ หอยไม่แต่สดๆเลยค่ะ ไปซื้อมาจากเต้าแบบห่อนๆเลยค่ะ แซ่บมาก ราดน้ำพริก โอ้ย ผักเยอะๆเช่นเคยค่ะพี่ๆ ฟินเวอร์ค่ะ ผักเยอะๆเช่นเคยแซ่บๆคือเก่าเหงื่อก็ย่อย มันร้อนค่ะ ร้อนตับสิแตกอีหลีค่ะมัน มาเด้อค่ะพี่ๆมาแซ่บๆจวดจาดกันนางลิเด้อค่ะ อือหือ หอยนาใหญ่แฮง แซ่บมากค่ะพี่ๆ เผ็ดสะใจพริก100 เม็ดเผ็ดสะใจมากเลยค่ะ นี่ค่ะ กินไปโหลดค่ะ แซ่บมากเลยค่ะ อยู่นี่ หมอหอยนี่เพิ่นมีตลอดทั้งยามเด้อค่ะ อยู่พนมเปญ หมอหอยเพิ่นขายเนาะค่ะมีทั้งปีค่ะ มีตลอดค่ะ เพราะว่าเป็นร้านขายหมอหอยโดยเฉพาะ เผ็ดมากเลยค่ะพี่ๆ โอ้ยอย่าหาทำเด้อค่ะพริก100 เม็ดอย่าหาทำเด้อค่ะ พริก2 เผ็ก อันนี้นลิตำจนแหลกเลยนะคะ มากับความเผ็ดอ่ะ แซ่บ มาแบบแซ่บๆอ่ะ เผ็ดอีหลีค่ะพี่ๆ แซ่บค่ะ เนาะ น้ำพริกหวานขนาด เข้ากันมากเลย ใส่เผ็ดเลยด้วย หวานอีกนิด ออกส้มๆค่ะหมอพริก หมอหอยนะ เผ็ดอีหลีว่ะ มาแบบแซ่บเลยค่ะมัน หัวกระแซ่บ อีหยังกระแซ่บไปหมดค่ะ เหือก็มาเนาะค่ะ สุดยอดของความแซ่บเด้อ มื้อนี้ค่ะ หมูหอยนาได้ใจมาก พริก100เม็ด หอยนี่น้องลิซื้อมา200เงินนะคะ200เงินตีเป็นเงินไทยเรานะคะ200เงิน อันนี้หน่วยใหญ่มากเลยค่ะ ร้านประจำค่ะ ซื้อหอยแถมใบตอง ใบตอง ขอซื้อหอยแล้วก็บอกเขา ฉันขอใบตองหน่อยได้ไหม เขาฟังบ่ฮู้เรื่องเลยค่ะ เอามือสีไปบอก ฉันอยากแดก เพิ่นก็เอาให้ ฉันให้คุณฟรี เขาใจดีเขาก็ให้ฟรีมา บางร้านเขาต้องซื้อเนาะค่ะ นางลิ บางร้านนางลิก็ต้องซื้อ ร้านนี้ใจดี ชะงันมากเลยค่ะ ภาษาเขมรมันว่าแซ่บ มันว่าชะงัน เขมรอยู่นี่ค่ะ ชะงัน หอยเขมร ชะงันอีหลีค่ะ สุดยอดของความแซ่บ รสชาติก็ เผ็ดมาก นางลิขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้นางลิ นางลิฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ กดซับสไครบ์ เสียงดังๆ ค่ะ มานิ่งมาน้อง มานิ่งมาน้อง เสียงดังๆ เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ฟินเวอร์ โอ้ เผ็ด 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 เผ็ด